ในที่สุดอาชาไนย อมรา และเวทัพพะ ก็เดินทางมาถึงพุทธคยา สังเวชนียสถานแห่งแรก อันเป็นสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ การก่อสร้างสถูปดำเนินไปด้วยดี แต่ว่าอยู่ๆ คนงานกลุ่มหนึ่งก็เกิดประท้วงขึ้นมา ที่แท้เบื้องหลังเป็นฝีมือของมิจฉา นายกองกิเลสมารแห่งความเห็นผิดนี่เอง แต่ลำพังการปลุกปั่นยุยงแค่นี้ไม่อาจหยุดยั้งพลังแห่งธรรมะได้หรอก น่าเสียดายที่มิจฉาหนีไปได้ แต่อย่างน้อยคนงานก็กลับมาร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่ง เวทัพพะยังพบเหรียญวิเศษที่จะใช้นำทางไปยังอายตนะทั้งห้าอีกด้วย การเดินทางครั้งนี้เริ่มมีจุดหมายชัดเจนขึ้นมาแล้ว
สยบมารอยู่ที่จิต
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 อุปคุต ภาคธรรมภาคี
ไม่มีแม้แสงสว่างไม่มีแม้แสงนำทาง ส่องนำชีวิตให้ก้าวไป มืดดำฟุ้งคลุมไปหมดหัวใจที่มีแต่บาป กำราบให้สิ้นก่อนจะสาย ศรัทธานำทางให้ก้าวไป อุปสรรคแค่ไหน แลกด้วยชีวิตก็ยอมให้ได้ เพื่อพรุ่งนี้ที่มีความสุขและความหวัง สยบมารร้ายในจิตใจด้วยทางแห่งแสงดาวทุก เมตตาคำจุน หลุดพ้นทุกภัย เมตตาค้ำจุน หลุดพ้นทุกภัย สติสำคัญใช้กรองกลั่นกิเลสในใจ สยบมันอยู่ที่จิตรักอยู่ที่จิตหลงอยู่ที่จิตไม่ต้องไปยึดใดใด กำหนดจิตให้วางเอาไว้แล้วก็รู้ด้วยตัวเอง
โอ้โห ที่นี่คึกคักมากเลย สมกับเป็นเมืองของพระศิวะ
<laughs> โชคดีที่สังเวชนียสถานแห่งที่สองอยู่ไม่ไกลจากพาราณสี พวกเราจึงได้แวะมาเที่ยวชมเมืองบ้าง ก็ดีเหมือนกัน เจอแต่ป่าเขามาหลายวัน
ว่าแต่คืนนี้พวกเราจะค้างแรมกันที่ไหนดีขอรับ
นั่นสิ เห็นองค์หญิงบ่นว่าไม่อยากนอนในวัดแล้ว
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ข้าคิดไว้แล้ว
โอ้โหพวกท่านมาถึงแล้ว ข้าเป็นเจ้าเมืองพาราณสีนามว่าวัลลภขอรับ คืนนี้เชิญพักในบ้านข้าเถอะ ข้าจะจัดเตรียมต้อนรับเป็นอย่างดีเลยล่ะ <laughs>
ขอรบกวนด้วยนะขอรับท่านเจ้าเมือง
อุ้ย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 อย่าเกรงใจไปเลย ได้ต้อนรับองค์หญิงกับสหายนับว่าเป็นวาสนาของข้าด้วยซ้ำ หวังว่าพระบิดาท่านจะเห็นคุณงามความดีของข้าบ้างนะ <laughs>
อืม แน่นอน ขอบคุณท่านมาก
อ่ะเชิญเลยเชิญเลยนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> เอออ่ะดื่มดื่มดื่มเต็มที่ได้เลยนะขอรับ <laughs> อันนี้ท่านแม่ทัพอาชาไนยพวกเรามาดื่มกันเถอะนะ
เอ๊ะเอ๋เออเออ <laughs> ดื่มได้แค่นิดหน่อยนะ
อันนี้อีกแก้วสิท่าน
อืม <laughs> ก็ได้ อีกถ้วยเดียวนะ
เชิญเลยท่านไม่ต้องเกรงใจ
หมาหมาดื่มมากไปมันไม่ดี
เอาดื่มอีกดื่มอีก <laughs>
<laughs> เหล้าดีจริงๆ
นี่ ท่านดื่มมากไปแล้วนะ
นั่นสิขอรับเดี๋ยวก็เมาแย่
โอ้โอ้จริงด้วยดื่มสุราอย่างเดียวไม่มีกับแกล้มออกจะจืดชืดไปหน่อยนะ
เอ๋ อาหารมีตั้งเยอะแยะ ข้ายังกินไม่หมดเลย
เอ๋โถท่านข้าหมายถึงอาหารตาน่ะ
อาหารตาเหรอ
ฮิพวกเราไปเปิดหูเปิดตากินดื่มกันข้างนอกดีกว่านะท่านนะ
ฮะ เออจะดีเหรอ ที่ไหนอะ
เดี๋ยวท่านก็จะรู้เอง รับรองถูกใจท่านแน่ๆ
เฮ้ย นี่จะออกไปเที่ยวกันอีก พวกเรายังต้องไปที่สารังคนาถนะ
เฮ้ย ช่างเถอะขอรับ ค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้ ท่านแม่ทัพคงเครียดจากการเดินทาง
โอ้โห โอ้โหขาว โอ้โหสวยจริงๆ ฟิน โอ้โห เอาละตาท่านแล้วนะท่านแม่ทัพ
<laughs> ตาท่านแล้ว เอาเลยเอาเลยเลย
เอา
ท่านแม่ทัพ
นี่แน่ เย้
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดเลยท่านแม่ทัพเก่งจังเลย
ท่านแม่ทัพ เก่งจังเลย
เอาฝ่ายแพ้ต้องดื่ม
โอ้แหม <laughs> มาข้าดื่มเอง สดชื่น
<laughs> ดีมาก สาวๆของข้า พวกผู้ชายนี่ล่อลวงด้วยอบายมุขได้ง่ายจริงๆ ในฐานะหนึ่งในสามที่ดาวพญามารและนายกองกิเลสมารแห่งความไม่ละอายในบาป ข้า ราคี จะยับยั้งไม่ให้พวกมันตามหาอายตนะได้สำเร็จ ก่อนอื่นก็ต้องชิงเหรียญวิเศษมาจากพวกมันให้ได้
เย้
ท่านแม่ทัพดื่มเลยดื่มดื่ม
โอ้โห
ฮะ พวกผู้ชายเป็นแบบนี้กันหมดหรือไงอ่ะหลงสุรานาลีจนลืมหน้าที่ไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> อาตมาก็เป็นผู้ชายนะขอรับ
จริงสินะ แต่เจ้าเป็นเณร อีกทั้งยังเด็กด้วย เฮ้ย ช่างเถอะ ไม่ต้องรอเขาแล้ว พวกเราไปกันเองก็ได้
เอ๊ะ จะดีหรือขอรับ
ไม่ต้องห่วงนะ สารังคนาถอยู่นอกเมืองไม่ไกลนี่เอง อุ๊ย มีกวางด้วย อ่ะ อ่ะ เอานี่ กินนี่สิจ๊ะ น่ารักจังเลย
อืม อืม กวางพวกนี้อยู่อาศัยบริเวณนี้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะขอรับ <laughs> ไม่เอาหน่า <laughs> มันจักกะจี้
จริงเหรอ งั้นบรรพบุรุษของเจ้าพวกนี้ อาจเคยพบพระพุทธเจ้าก็ได้ ว่าแต่สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญยังไงเหรอ
<laughs> เรื่องเป็นอย่างนี้ขอรับ ในสมัยพุทธกาลป่านี้เป็นป่าใหญ่เรียกว่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เพราะเป็นที่บำเพ็ญเพียรของเหล่าฤาษีมีกวางอาศัยอยู่จำนวนมาก ย้อนไปก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เคยบำเพ็ญเพียรด้วยการทรมานร่างกายอดอาหารร่วมกับเหล่าปัญจวัคคีย์ที่ป่าอุรุเวลาเสนานิคม ทว่าต่อมาทรงเห็นว่านี่ไม่ใช่หนทางหลุดพ้นจึงเลิกล้มกลางคันทำให้เหล่าปัญจวัคคีย์ละทิ้งพระองค์มายังป่าแห่งนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ปัญจวัคคีย์คือใครเหรอ
อ๋อ อาตมาลืมบอกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่โกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิเป็นนักบวชที่ติดตามพระพุทธองค์มาตั้งแต่เพิ่งออกผนวดใหม่ๆขอรับ หลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้ทรงรำลึกถึงเหล่าปัญจวัคคีย์จึงติดตามมายังป่าแห่งนี้แล้วถ่ายทอดคำสอนเป็นการปฐมเทศนาว่าด้วยธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนับเป็นการประกาศพระศาสนาครั้งแรก และเมื่อโกณทัญญะได้ฟังธรรมก็บรรลุโสดาบันกลายเป็นภิกษุรูปแรกในพุทธศาสนาทำให้พระรัตนตรัยอันประกอบด้วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ในวันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะจึงกลายเป็นวันสำคัญทางศาสนาเรียกว่าวันอาสาฬหบูชาด้วยขอรับ
โอ้โห เณรน้อยช่างรอบรู้ยิ่งนัก
<laughs> อาตมาก็ฟังมาจากอาจารย์นะขอรับฮะอ่ะดูนั่นสิขอรับ <laughs> ชัยโยเจอเหรียญวิเศษอีกเหรียญแล้ว
ชัยโย เจอเหรียญวิเศษอีกเหรียญแล้ว ดีใจกันพอหรือยัง ส่งเหรียญนั่นมาเดี๋ยวนี้นะพวกมารงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
เฮ้ยนางมารช่วยด้วย
หนีทำไมคะคุณพี่ วันก่อนยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลย
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยศัตรูมีมากเกินไป เวทัพพะ จะรีบไปตามอาชาไนยเร็วเข้า
เฮ้ย ฮะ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  อาตมาจะรีบกลับมาช่วยนะขอรับ
ตาท่านแล้วเอาเลยเอาเลยเลยท่านแม่ทัพ
อ้า <laughs> เอามามามาดื่มกันอีกเถอะท่าน
ไว้ไว้ไว้ ท่านแม่ทัพเก่งจังเลย
ยาย เมาไม่ขับแต่ไม่เมาไม่กลับ
ท่านอาชาไนย ฮะ ท่านอาชาไนยองค์หญิงเกิดเรื่องแล้วขอรับ
โถ่เอ้ยอย่ามาหลอกกันนะ นางใช้ให้เจ้ามาตามข้ากลับไปใช่ไหมะ
เฮ้ยไม่ใช่นะขอรับองค์หญิงกำลังถูกนางมารรุมเล่นงานอยู่จริงๆ
เอาล่ะเอาล่ะรู้แล้วดื่มอีกนิดเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อิทธิทุตโตสุราทุตโตอัคคะทุตโตจะโยนะโรละทังละทังวินาเสติตังปะราภวโตมุขังผู้เสพติดการพนันสุรานารีล้างผลาญทรัพย์ผู้นั้นย่อมพบกับความพินาศ
เออ ฮะ เรามัวทำอะไรอยู่เนี่ย
จะกลับแล้วเหรอคะคุณพี่
อยู่สนุกด้วยกันก่อนสิคะ <laughs> ตายซะเถอะ
เฮ้ย นางมารช่วยด้วย
ฮึ
บ้าที่สุด
ตายซะเถอะ
สยบมารอยู่ที่จิต
หน่อย
โอ๊ย
โอ๊ย
<laughs> ข้าขอโทษด้วยที่ทำตัวเหลวไหล องค์หญิงไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ช่างเถอะ ท่านมาช่วยข้าก็ดีแล้วขอบคุณนะ
อืม อืม โอ๊ย
โอ้ ขอโทษด้วยเณรน้อย เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรขอรับ
พวกท่านปลอดภัยก็ดีแล้วโอ้ยพวกนางมารช่างน่ากลัวจริงๆเลย
ท่านวัลลภเป็นเจ้าเมืองซะเปล่า กลับทำตัวเหลวไหลชักชวนเพื่อนข้าเสียคน ข้าจะฟ้องท่านพ่อให้หมดเลยคอยดู
โอ้โอ้ องค์หญิงเมตตาด้วยข้าจะกลับเนื้อกลับตัวเสียใหม่เลิกเที่ยวเลิกดื่มเลิกเล่นการพนันเด็ดขาดเลยจ้า
ขอให้จริงเถอะ
อืมอืมอืม อบายมุขมีแต่นำไปสู่ความเสื่อม เลิกได้ก็ดีขอรับ อ่ะเฮ้ย ฮะในที่สุดเราก็ได้เหรียญวิเศษมาสองเหรียญแล้วนะขอรับ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
มีอะไรเหรอ
เหรียญวิเศษ หายไปแล้วขอรับ
หาว่าไงนะ
ว่าไงนะ พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ อิทธิทุตโต สุราทุตโต อัคคะทุตโต จะโยนะโร ละทังละทัง วินาเสติตัง ปะราภวโตมุขัง ผู้เสพติดการพนัน สุรานารี ล้างผลาญทรัพย์ ผู้นั้นย่อมพบกับความพินาศ หมายความว่า คนเราถ้าติดการพนัน ติดเที่ยว ดื่มเหล้าเป็นประจำ เงินทองหามาได้เท่าไหร่ก็ละลายไปกับสิ่งเหล่านั้น ชีวิตก็มีแต่ความเสื่อม ไม่มีวันพบกับความเจริญนะขอรับ ยัง ยังไม่จบ รอดูต่อหลังเพลงอีกหน่อยนะขอรับ
บนโลกที่ยิ่งใหญ่สุดขอบฟ้าไกลมีดวงตะวันส่องแสงสวยงามเดินทางเพื่อค้นเจอตามเพื่อพบเจอกับสิ่งที่มีความหมายยิ่งใหญ่หนทางจะต้องไกลสักเท่าไรแม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมายดวงอาทิตย์ลาดับแสงแต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย หนทางจะต้องไกลสักเท่าไรแม้มี อันตรายมากเพียงใด ฉันจะไม่ท้อเพื่อจุดหมายดวงอาทิตย์ลาดับแสงแต่ฉันก็ยังมีแรงส่องแสงหัวใจให้พร้อมเดินไป สู่วันที่ใจ รอคอย
สัพเพสาระ ในตอนนี้อาตมาพูดถึงการปฐมเทศนาว่าด้วยธรรมจักกัปปวัตนสูตรไปแล้ว ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าพระสูตรนี้กล่าวถึงอะไร อธิบายให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ขอรับ ธรรมจักกัปปวัตนสูตรแสดงเนื้อหาว่าด้วยความสุดโต่งสองอย่างคือ กามสุขันลิกานุโยค หรือการหมกมุ่นในกามสุขและอัตตกิลมถานุโยค หรือการทรมานตนให้ลำบากพระพุทธองค์ทรงเผชิญด้วยพระองค์เองมาแล้วเห็นว่าความสุดโต่งสองอย่างนี้ไม่สามารถนำไปสู่นิพพาน จึงเสนอทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาอันประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปดคือ ปัญญาเห็นชอบสัมมาทิฏฐิ ความดำริชอบสัมมาสังกัปปะเจรจาชอบสัมมาวาจาการงานชอบสัมมากัมมันตะ เลี้ยงชีวิตชอบสัมมาอาชีวะพยายามชอบสัมมาวายามะระลึกชอบสัมมาสติ ตั้งจิตมั่นชอบสัมมาสมาธิ เมื่อดำเนินชีวิตตามแนวทางสายกลางได้แล้วจึงจะเข้าใจความจริงอันประเสริฐหรืออริยสัจสี่ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาในธรรมจักกัปปวัตนสูตรขอรับ